วันนี้เมนูของเราง่ายมากค่ะ นั่นก็คือต้มยำมันกุ้งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้มน้ำแล้วใส่ข่าตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้ง ไม่ต้องรอจนกุ้งสุกนะคะ ให้เราใส่เห็ดลงไปเลย จากนั้นใส่พริกเยอะน้อยตามความชอบค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย จากนั้นเราจะใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ ใส่พริกเผาค่ะ แล้วทีเด็ดของเราเลยก็คือมันกุ้งนะคะ ใส่ลงไปเต็มๆช้อนอย่างนี้เลย คนให้มันกุ้งแตกตัวเล็กน้อยแล้วใส่ใบมะกรูดค่ะ จากนั้นปิดไฟและบีบมะนาวลงไป เมื่อปรุงจนได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว ก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลย เมนูนี้รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มครบรสนะคะ ที่สำคัญมีมันกุ้งเนี่ยจึงทำให้น้ำซุปของเราเข้มข้นมากๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ